อ๋อวายขยับไปเลยเอ้ยสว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 ยครับพี่ชาย ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ61,000ก็มาดิเวนก็มาดิเชียร์ฟรีเกม1,000ต้องไก่นี่ดิวะ
สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้คุณอยู่กับดอนนอลักกี้ทำนะทุกคน <laughs> ก็วันนี้เรามาเล่น PG นะทุกคนกูขำเลยวะ <laughs> ก็จะอยู่กับค่าย PG ครับคน วันนี้เรามาเล่นเกมอื่นดูบ้างครับ Genie's Wish นะทุกคนพรสามข้อของจินนี่นะครับทุกคน ก็ วันนี้ผมเอาทุนเข้ามา100,000 บาทครับทุกคน ก็ช่วงนี้จะเป็นทุนหนานะเพราะว่า ไม่รู้อินดี้อะไรนะคนเวลาเล่นเกมใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นเนี่ยผมจะเอาพกทุนมาหนาๆนะไม่รู้ว่าเกมมันเป็นยังไงนะ ก็เกมนี้สารภาพนะคนไม่เคยเล่นนะ เคยแต่ดูนะ ก็ทุนหนาเนี่ยผมจะ bet สัก เอาผมไปเทียร์100กว่าคนไป เฮ้ยอย่าลืมนะทุกคน step lucky เราต้อง bet มือ10 ทีนะทุกคน เชื่อผม หกเอาวะ <laughs> เฮียมาถึงกูหกเลย <laughs> เท่าไหร่แล้วอ่ะ7 7หรือ6อ่ะ <laughs> โอเค7แล้วกัน8นี่ไงนี่ไงนี่ไง9 10โอเคทุกคนเป็นการ warm ที่ดีนะคนเป็นการ warm ที่เท่าทุนนะแต่ว่าถือว่าเรามาเตือน PG แล้วนะโอเคไป30หมุนครับคนดูทรงนะครับแต่ผมจะปรับไปเรื่อยๆนะโอเคครับวันนี้ผมจะโอ้ยไอ้เชี่ย โอเคมันใช้3 scatter นะคนเกมนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งเป้าไว้นะคน วันนี้ถ้ามันไม่เข้า free game เนี่ยผมจะไม่เลิกนะครับไอ้เชี่ยเอาให้มันหมดแสนเลยเอาเดี๋ยวกูวัดเลย ก็เกมไหนที่ซื้อ feature ได้เนี่ยควรซื้อนะเกมไหนที่ซื้อไม่ได้แปลว่า feature มันดีครับคนเราต้องปั่นให้มันเข้าเองนะ ไป ลองดูนะคน100,000เราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะหรือว่าจะหมดตัวนะโอเค30หมุน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะโอเคเดี๋ยวปรับไปแล้ว โอเคเรา250เลยแล้วนะ50หมุนไป โอเคสวย เฮ้ยเอาไอ้เชี่ย feature วอนวาย อยู่ดีๆก็มาเหรอ อ๋อมันสุ่มเหรอเพื่อนๆไม่เข้าใจว่ะ โอเคครับทุกคนของนี้เท่าไหร่อ่ะไอ้เชี่ย23,000 23,000เกมโคตรดีทุกคน ไอ้คืออะไรอ่ะทำไมมันมา งงว่ะ the fuck อ๋อมันเหมือน feature แบบ ใจดีเหรอ อยู่ดีๆก็ลงมาให้อย่างเงี้ยนะ วายทั้งแถวเลยทุกคนสวยอยู่นะ เคยใช้ได้ว่ะ คือแป๊บเดียวระบบมา20,000แล้วทุกคนเดี๋ยวผมปรับไปเลยครับ ก็สไตล์ลัคกี้เราจะเอากำไรเข้าสู้นะโอ้ยแค่500ไม่ไหวนะ400แล้วทุกคนไอ้เหี้ยแพ้ถูกลงมา100ไอ้เหี้ยบอกไหวไม่เป็นไร ลองดูครับ30ผลพอนะ ถ้า400ไม่จ่ายเลยเดี๋ยวเราจะกลับไปสักสามโอ้ยเช่กลับเข้าฟรีเกม ถ้า400ไม่จ่ายเลยเดี๋ยวเราจะปรับไปสัก300นะคนเราจะแช่ที่300เลยนะ เดี๋ยวผมจะสลับกับ bet มือด้วยนะทุกคน เฮ้ยจะ free game ยังไม่เห็นหน้าเลยว่ะ ถ้าเกมไหน free game มีเนี่ย ผมจะลุ้นหน่อยนะเพราะว่า free game มัน ของจริงนะคนโอเค400ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมไป300แล้วกัน โอเคเราสลับ bet มือบ้างครับ โอ้ยยี่กับเข้า โอ้ยสวยอยู่ แล้วกูตกใจอะไรเนี่ย <laughs> เห็นตัวมันเรืองแสงแล้วคนผมเลยตกใจครับในพันสี่ ไปเกมอะไรเดี๋ยวให้ตอนนี้อยู่ฝั่งกำไรนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ย free game ไหนเพื่อนฮัลโหล ว้า โอเคเดี๋ยวเราปล่อย auto หัก80หมดเลยละไป มาหน่อยเพื่อน ไอ้เชี่ยผมยังไม่เคยเจอหน้า free game ยังไม่เคยเข้าไปนะ เอาเรื่องนะเนี่ย จินดี้โอ้ยเหี้ย โอ้ยโอ้ย แม่งมาล้อเราสองรอบเลยทุกคนมาสองตัวสองรอบแล้ว โอเค กำไรเราเริ่มหายแล้วทุกคน พี่เกมยังไม่มาทีเลยเว้ยเอ้ย เพื่อนไอ้เชี่ยมึงว่าวรัวเลยว่ะ โอ้ เข้าหน่อยเฮ้ยขอร้อง ขอร้องเรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ขาดทุนแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะ bet พันสัก30 ดอลมัน30,000เลยว่ะ โอเค โอเคผมลองดูด้วย ผมลองวัดดูนะทุกคนแต่ว่าผมจะกดมือเองนะทุกคน เผื่อถ้ามันเข้าเนี่ยเราได้เลิกเลยนะ เราได้เลิกแล้วนะโอเคดอกนี้4,000 บาทสวย เท่าไหร่ 8,000สวยถ้ามันมาดอกเล็กเวลามันมาทีนึงก็เยอะนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยปรับเป็ดลงได้เลยนะแต่ว่าผมจะให้มันเข้าฟรีเกมนะ โอ้ยเข้าว่ะไอ้เหี้ยมาว่ะ มาว่ะ โอ้แล้วดูแม่งจ่าย 20,000ทุกคน20 เท่าแล้วแม่งเข้าฟรีเกมด้วยเวนมาดิ มาดิ รันนะรันวงการทุกคน ลัคกี้ดีเธอรันวงการครับ อะไรอะอันไหนที่สุดวะทุกคน12หมุนเสร็จแล้วจ่ายรางวัลสูง5หมุนเพิ่มขึ้นคูณ5จากการหมุนครั้งอ๋อนี่ตัวคูณเพิ่มขึ้นทุกครั้งนะแต่หมุนน้อยนะไปหมุนฟรีไว้แบบเดินทางเคยเชี่ยหรือว่าไม่เข้าใจ1 2 3 4 อันไหนดีสุดนะทุกคน อันไหนดีสุดอะ เฮ้ยเราเชื่อเรื่องดวงปะดวงเราดีปะ เอา อะไรดีวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเอาล่างนะครับทุกคนสายกลางนะไอเชี่ยเรื่องไม่ทันทุกคนผมไม่เคยเล่นว่ะ ขออภัยด้วย ว่าจะเลือกถูกหรือเลือกผิดนะไม่รู้อ่ะ โอเคได้รอบหมุนหนึ่งรอบครับทุกคน อ๋อวายขยับไปเลยเอ้ยสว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 ยครับพี่ชาย <laughs> ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ61,000ก็มาดิเวน ก็มาดิเชี่ยฟรีเกม1,000ต้องจ่ายอย่างนี้ดิวะ ทุกคนจ่ายกับทุกตัว เอาไว้แม่งออกไปเลยนี่หว่า <laughs> โอเคสวยได้เพิ่มอีกหนึ่งหมุนทุกคนไม่ใช่อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เอาไว้มันไปเลยว่ะทุกคนแต่มันลงมาเรื่อยๆนะครับ ใช้ได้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 54,000ทุกคน ไอ้เชี่ยเป็นไง นี่คือการเสี่ยงนะทุกคน high risk high return นะ เสี่ยงมากได้มากเสี่ยงน้อยได้น้อยเหมือนที่ผมเคยบอกไว้ตลอดนะทุกคนแล้ว bet 1,000เนี่ย ถ้าเราลุ้นให้มันเข้าแล้วมันเข้าเนี่ยเราก็กำไรนะเอ๊ะ มันก็กำไรแหละ bet ตั้ง1,000ไอ้เหี้ยมันจะมาขาดทุนได้ไงวะแต่ถ้ามันไม่เข้าเนี่ยเราก็เสียนะ ไอ้เชี่ยแตกแสน ทุกคน ไอ้เชี่ยจินนี่แม่งของจริงว่ะ โอเคครับทุกคนถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะเพราะว่า เข้าฟรีเกมแล้วนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมเลือกถูกไหมนะที่เลือกอันเนี้ยโอเคครับ10 หมุน 160,000ทุกคน เชี่ยจะหลุด อ๋อ โอเคครับทุกคนวันนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากลองเล่นตามไปเล่นได้นะคน ก็เทคนิคเนี่ยก็ประมาณว่าเสียงมากได้มากเสียงน้อยได้น้อยแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรเลย กับวันนี้ประมาณนี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วปูน